ยายวัย 81 ปี สตรีมเกม Minecraft หาเงินช่วยหลาน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อปี 2024 เนี่ย ยายซูจาคอสได้สร้างช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Grandma Cracker โดยมีเป้าหมายนะครับ เพื่อที่จะระดมทุนช่วยเหลือแจ็คหลานชายที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งซาโคมา ระหว่างที่แจ็คนะครับนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ด้วยความที่ยายเนี่ยอยากหากิจกรรมทำร่วมกับหลาน เลยตัดสินใจลองหัดเล่นเกม Minecraft ทั้งที่ไม่เคยสนใจมาก่อน เพียงเพราะแค่อยากใช้เวลาด้วยกันเท่านั้น หลายเดือนต่อมาเนี่ยแกก็ได้สร้างช่องนี้ขึ้นมานะครับหลังจากลงคลิปแรกไปเนี่ยก็มีคนมาให้กำลังใจและ donate ให้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ยายเนี่ยแกได้ใช้คลิปวิดีโอเป็นสื่อกลางในการแปะลิงก์GoFundMe เพื่อระดมทุน และด้วยพลังของชาวเกมเมอร์นะครับก็ทำให้มีเงินบริจาคณปัจจุบันเนี่ยรวมแล้วกว่า 43,000 ดอลลาร์นะ ซึ่งความพยายามของยายก็เห็นผลนะครับ เพราะอัปเดตล่าสุดจากพี่ชายของเขาที่ก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน ได้บอกเอาไว้ในคลิปล่าสุดนะครับว่าเขาเนี่ยมีอาการดีขึ้นมากแล้ว ขอบคุณทุกคนขอบคุณมากจริงๆ ปัจจุบันเนี่ยยายยังคงอัพคลิปอยู่นะครับ ใครอยากเห็นยายแกเล่นเกมก็ไปดูกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ